สวัสดีครับวันนี้ผมเนี่ย DARKHEART เรียกได้ว่า หมดแล้วนะผมสำหรับเทศกาลไม่มีไม่ใช่ไม่มีคลิปจะลงนะแม่คิดชื่อคลิปไม่ออกนะผมตอนนี้ก็ ใช่ครับตามชื่อคลิปครับ เปิดมาอันแรกสุดก็ Noob VS Boss กันเลยแล้วกันนะครับผมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของบอสตัวสุดท้ายของโลก 2 ที่เราจะได้สู้กันแล้วนั่นเองนะผมถ้าเกิดไม่นับไอโดฟามิงโกนั่นนะนะครับผมแล้วก็พวกบอส raid ทั้งหลายนะครับผมอันนั้นพวกนั้นขอไม่นับแล้วกันนะครับผมก็นี่จะเป็นตัวสุดท้ายแบบ official เนาะ <laughs> เรียกทางการเลยนะผมหรือก็คือ Tide Keeper นั่นเองนะมาถ้าเราดวงดีแล้วได้กุญแจไปปลดล็อกไอตัวคาราเต้มนุษย์เงือกได้หรือไดกรอกนั่นเองนะผมโอเคก็ไม่พูดมากนะครับนะเราทำการตบบอสกันเลยแล้วกันนะผมเรียกได้ว่าบอสตัวนี้เนี่ยเป็นบอสตัวสุดท้ายของโลก2แล้วพูดซ้ำทำไมไม่มีอะไรจะพูดครับขอบคุณครับ <laughs> มาดูว่ามันจะตึงหรือเปล่านะมาซึ่งผมจำได้นี่ไง มันจะมี skill สุดน่ารำคาญนะมาที่เรียกได้ว่าตอนนั้นที่เล่นกันเนี่ยแล้วมันยังไม่มีผลพาเข้าเกมมันเนี่ยสู้ยากอยู่นะบอสตัวนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะผมมี skill ตีไกลมี skill เรียกเจ้าทะเลนะผมที่น่ารำคาญสุดก็ต้องเป็นเจ้าทะเลแหละนะแต่ว่าตอนนี้เป็นไงครับมีผลพาแล้วไงก็ chill นะผม <laughs> ตอนนั้นมันยังไม่มีพระเอาเวกไงครับเขาก็เลยยังใช้อะไรกันอยู่พวกโลเกียอะไรอย่างงี้ไงตอนนั้นที่ใช้กันนะ ตอนนี้ใช้โลเกียฟาร์มมันอยู่นะผมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปละนะผม เรียกได้ว่าถึงเราจะมีพระแล้ว ตัวนี้ก็ยังค่อนข้างตึงนะเรียกได้ว่าขนาดมีพระนี่มันตอดไปได้ 2,500 เลยนะผมโอเคไม่พูดมากครับตายเรียบร้อยนะผม แล้วก็หวังว่าตัวนั้นมันจะ despawn ใช่ไหม เฮ้ย มันจะ despawn ใช่ไหมอ่ะโอ้โหยังอุตส่าห์ยิงบีมาอีกเฮ้ยลงไปได้แล้ว <laughs> ลงไปนะอย่าพยายามคำรามนะลงไปเถอะ ลงไป ลงไป ไม่ใช่อะไรกลัวแม่งเสียงเข้าคลิปรัวๆโอเคมันลงไปแล้วนั่นนะ <laughs> โอ้ถ้าเกิดมันผุดอยู่อย่างนั้นนี่ทั้งคลิปนี่โอ้โหจบเลยนะครับนะก็โอเคนะผมเอาเป็นว่ามาทำการฟาร์มเลยแล้วกันนะครับผมก็ นะครับนะ Noob VS Boss EP นี้ก็เรียกว่าถ้าเกิดอยากจะจบคลิปก็จบได้นะคอนเทนต์มันจบไปแล้วนี่ นะผมแต่ว่าวันนี้นะผมนอกจากนั้นเราจะมาฟาร์มจน EXP คูณ2เราหมดไปเลยแล้วกันนะผมได้เท่าไหร่เท่านั้นนะผมสำหรับเลเวลเนาะโอเคไม่พูดมากครับนอกจาก fast forward กันเลยนะครับผม
Wish they'd let me dream, at least for a little bit.
โอเคแนมนะเกือบไม่ทันนะครับผม อีกนิดเดียวก็เกือบไม่ทันแล้วนะครับนะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เลเวล 1488 นะมาแน่นอนครับ EXP คูณ 2 ก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวจะจบภายใน 2 1 แล้วก็หมดเรียบร้อยนะครับผม และแน่นอนครับพยายามล่อซื้ออีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> Open Shop to buy more ไม่บอกเลยนะว่าสามารถไปแบบ Open Shop or กรอกโค้ดอะไรอย่างเงี้ยนะผม Open Shop or All type code อะไรอย่างเงี้ยนะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะใช้คำไหนนะ นั่นแหละนะผมไม่มีนะไม่มีโค้ดนะผมไม่มีนะผม open shop อย่างเดียวเลยนี่ Robux นะอ๋อใช่ช่วงนี้มันก็เทศกาลอีสเตอร์นะผมมันก็มีในส่วนของ Fruit Notifier เนาะตัวหาผลนะผมลดราคา 25% ใช่ไหมวะ กี่เปอร์เซ็นต์ช่างเหอะขี้เกียจคำนวณนะผมประมาณนั้นแหละมันลดราคานะผมเหลือเท่าไหร่นะ เหลือ 1,999 Robux นะผมตีไป 2,000 Robux นั่นแหละนะผมนะก็ใครสนใจซื้อได้นะผมซึ่งผมไม่ซื้อแน่นอนนะผมแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยนะส่วนตัว <laughs> รู้สึกว่าแบบไปฟาร์มเงินแบบซื้อเงินคูณ2ฟาร์มเงินแล้วก็ไปสุ่มผลดีกว่าไหม <laughs> ดีกว่าไหม นะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับนะก็เอาเป็นว่า แล้วแต่คนละกันเนาะนะผมก็เอาเป็นว่าเราจะมาทำการฟาร์มเป็น quest สุดท้ายนั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดคลิปกันละนะมาซึ่งเรียกได้ว่า EP นี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้ประมาณ เลเวล 1489 นะผมประมาณนั้นเนาะไม่ใช่ประมาณครับได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะผม เพราะว่าอันนี้เป็น quest สุดท้ายแล้วเนาะ นะผมแล้วก็ EP หน้าเนี่ยถามว่าผมจะใช้ EXP คูณ2เพื่อฟาร์มไปโลก3เลยไหมผมคิดไปคิดมานะ ผมว่าเราผมกัก EXP คูณ2ไว้ก่อนดีกว่าผมกัก EXP คูณ2ไว้ก่อนดีกว่าคลิปหน้าผมยังไม่ใช้คูณ2นะผมเราจะฟาร์มไม่ถึง 1,500 เลยเราก็ทำ quest โลก3ผมพอไปโลก3เสร็จปุ๊บเราค่อยไปใช้กันอีกรอบนะครับผมตอนอยู่ที่ Port Town นะครับผมถามว่าทำไมต้องตัดนะครับผมไม่ใช่อะไรครับติดปัญหานิดหน่อย <laughs> นะผมช่วงนี้ปัญหาบ่อยๆนะครับนะทำงานเนาะก็โอเคนะผมมา ต่อนะผมเหลือ3ตัวสุดท้ายละนะผมโอเคมานะ ปึ๊บ โอเค ก็แน่นอนครับเราจะฟาร์มโลก5ตัวเนาะเพื่อ mastery ที่สูงที่สุดนะครับผมจะได้mastery 400 ไวๆนะมันสำหรับ Death Step เอ้ยไม่ใช่ Death Step Dark Step ของเรานะครับผมก็โอเคคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะก็ใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ sub ให้ผมนะมาไกลกันมากจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยววันเสาร์นี้ผมจะกลับไป cast All Star อีกครั้งนะผมเห็นคุณนิวเขาอยากให้ลองกลับไป cast ผมก็จะลองให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะอย่าเรียกว่าให้โอกาสแค่ไปดูเฉยๆแหละ ถามว่าจะกลับมาเล่นไหมก็คงไม่นะพูดตามตรงนะผมใครที่ดูถึงจุดนี้ก็ขอบคุณมากนะผมเพราะว่าถ้าตามในหลังบ้าน YouTube แล้วไม่มีใครดูมาถึงจุด ลิ้นพันนะผมขออภัยเอาไปนว่าไม่พูดมากแล้วแล้วกันนะผมก็จบคลิปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ